สูบลูกโป่งง่ายๆ ใช้เวลาไม่นาน มีใครเคยเป็นกันไหมคะ เวลาที่ต้องเป่าลูกโป่งหลาย ๆ ลูก เพื่อนๆ คงเจอกับปัญหาหมดแรง กว่าจะเป่าเสร็จก็คงจะท้อกันใช่ไหมล่ะ เรามีตัวช่วยมาเสนอ นี่เลย เครื่องสูบลูกโป่งไฟฟ้า WAKU รุ่น บี แอล ยี่สิบสี่ เป่าได้ง่ายๆ แค่เสียบปลั๊ก และความพิเศษของรุ่น บี แอล ยี่สิบสี่ ก็คือ รุ่นนี้สามารถเป่าลูกโป่งได้หลายแบบ เพราะมีหัวสูบสองหัว ทั้งหัวใหญ่ที่สามารถเป่าลูกโป่งขนาดปกติ และหัวเล็กที่สามารถเป่าลูกโป่งไส้ไก่ได้ วิธีการใช้ก็ง่ายมากสำหรับหัวสูบลูกโป่งขนาดเล็กเพียงแค่นำลูกโป่งไส้ไก่วางลงไปบนหัวสูบ เปิดสวิตช์แค่นี้ก็จะมีลมออกมาแล้ว ส่วนหัวสูบใหญ่สามารถเป่าได้ สอง วิธี วิธีแรกก็เหมือนลูกโป่งไส้ไก่เลย แค่เปิดสวิตช์ก็จะมีลมออกมาแล้ว ส่วนอีกวิธีหนึ่งเอาลูกโป่งยางแบบปกติวางครอบลงไปบนหัวสูบ ใช้มือกดหัวสูบลง แค่นี้ก็จะมีลมออกมาแล้ว บอกเลยว่ารุ่นนี้ใช้งานได้หลากหลายมากๆ สายปาร์ตี้จัดงานหรือ organize ห้ามพลาด จะทำให้การจัดงานของคุณประหยัดเวลาและประหยัดแรงไปได้อีกเยอะเลย บอกเลยว่าเครื่องนี้ตอบโจทย์มากๆ สามารถสั่งซื้อได้ที่ เอส ยี่สิบสี่ ได้เลยนะ